Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
คลิปนี้นะผมทุกคนก็มีคนสนับสนุนด้วยนะผมทุกคนก็กลุ่มซื้อขายรหัสกลุ่มนี้นะผมทุกคนในสปอนเซอร์ผมในคลิปนี้นะผมทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้านะก็สามารถไปแลกเปลี่ยนความรู้ซื้อขาย ID กันได้ในกลุ่มนี้นะก็ใกล้จะครบ 20,000 คนแล้วนะแอดมินกลุ่มเขาอาจจะแจกรหัสอะไรอย่างนี้นะผมทุกคนก็อย่าพลาดกันนะโอเคครับผม โอเคครับผมก็พบกับผม KORNSUS นะผมวันนี้ก็คือแบบขอรับของก่อนนะวันนี้นะผมทุกคนเราจะมาล่าโคนี่นักพนันมิจฉาชีพนะผมทุกคนก็คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าแข็งแกร่งมากหนึ่งเลย buff มันดีมากนะผมทุกคนแล้วส่วน2เลยนะมันเรียกตู้สล็อตที่ stun ลึกมากแล้วก็สามารถกันพายุได้อีกด้วยนะผมทุกคนก็คือเป็นอะไรที่ดีมากนะตัวนี้ก็เข้ามาแทนคิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนแล้วก็มีความสามารถในการตัดแร่แล้วก็ยังมี การโจมตีแบบ last attack ด้วยนะผมทุกคนแล้วส่วนตัวบินตัวนี้ผมมองว่ามันยังกล่องแก๊งอยู่นะผมไม่แนะนำให้ทุกคนได้เล่นนะผมทุกคนตัวบินตัวนี้นะ ก็หนึ่งเลยมันตีบ้านไม่เข้านะสองเลยนะผมทุกคนมันโจมตีผ่านสภาพอากาศแล้วมันอ่ะเป็นตัวที่มีอัตราความแม่นยำทักษะอยู่แค่ 30% ใช่ไหม น่าจะใช้30 20%ด้วยซ้ำนะผมทุกคนก็คือมันไม่เก่งอ่ะทุกคนมันอ่อนอ่ะอ่อนก็คืออ่อนนะผมทุกคนโอเคผมก็แนะนำให้ทุกคนเปิดได้โคนี่นักพนันตัวเดียวแล้วเราก็พักเลยนะแล้วส่วนผมมีการ์ดลุงอยู่ประมาณ77ใบนะผมทุกคนวันนี้เรามาเปิดการ์ดลุงกันก่อนเลยดีกว่านะ จัดไปเลยนะผมทุกคนอันดี ID นี้นะก็คือเป็น ID ไก่การ์ดของทางเพจผมนะผมทุกคนก็คุ้มค่ามากๆนะในราคา200นะผมทุกคนตอนนี้มันลดราคาอยู่นะผมโอ้โหได้บอสเคเลยโอ้ my god โอ้ my god ได้บอสเค ก็คือปกติเราจะต้องได้บอสเคจากตู้20การ์ดใช่ไหมแล้วเรามา drop ในตู้นี้ก็คือมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะแล้วตู้เนี้ยมันได้ Ranger ถึง6ตัว นะผมทุกคนเราได้ลุ้น6ตัวเลยนะ ก็แน่นอนนะทุกคนเราเปิดหาเรื่อยๆโอ้เช็คสเปียร์ โมจิฟิชชู ผมแนะนำนะทุกคนแบบว่าให้เปิดถ้าเกิดใครที่เป็นสายลุ้น เปิดตู้10การ์ดแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่ชอบลุ้นเลยครับผมเปิดยังไงก็เกลือผมแนะนำตู้20การ์ดเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปัง โอ้ตัวตลก ก็ ไม่ค่อยคุ้มนะตัวตลกนะสำหรับตู้นี้นะผมทุกคนตู้20การ์ดที่คุ้มมันจะมีเคดุริยางแล้วก็ดาวินชีคนที่ยิงเงินนะ เท่าที่ผมเดาว่าคุ้มนะผมโอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มีตัดเกิดด้วยนะผมทุกคนก็ผมอยากจะหามารีวิวมากเลยแต่ว่าคือเราไม่รู้จะเอามาจากไหนมารีวิวนะผมทุกคนผมเปิดหาในไอดีหลักไม่ค่อยออกเลยนะ ก็เพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เพิ่มลดอัตราหลบหลีกนะผมทุกคนแล้วก็ลดอัตราหลบหลีกทักษะด้วยนะก็ดีพอสมควรนะผมทุกคนแล้วคือมันชะงักแล้วก็ล้างอมตะด้วยอ่ะตั้ง10วิเลยนะ แต่ว่ายังไงทุกคนถ้าทุกคนใช้ก็ต้องใช้เป็นร่าง hyper อยู่แล้วก็ประมาณ7วินะผมทุกคนแล้วก็มีความสามารถตัดเกิดด้วยนะผมมองว่าแร่มันเยอะนะ ต้าน skill ความแม่นยำทักษะโอ้โหน้อยว่ะตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำนะผมทุกคน โอเคปัง ปังปังโอ้ผีจีนคุณได้กันบินแล้วนะผมทุกคนโอ้แจ๋วว่ะโอเคนะเราได้บอสเคกันบินมาแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเปิดอีกครั้งสุดท้ายนะ ก็คุ้มค่ามากๆนะกว่าที่เราจะได้ใช้การ์ดสีฟ้านะเราไปเปิดหาตัวธรรมดาเนี่ยเราโอ้พร้อมตั้งทีมเล่นเลยนะผมโอ้ได้รถห่านด้วยว่ะ ก็แจ๋วนะผมทุกคนเรามีบอสเครถห่านแล้วก็ ตัวนี้นะผมทุกคนกองเชียร์ไวบัฟตีแม่นนะก็ดีนะสำหรับใครที่อยากทำทีมนะ โอเคเปิด ปังโคนี่นักพนันมาเลยโอ้โตคืนว่ะ ปังโอ้โหลูกเสือเมอรี่ ก่อนบวกกาชาเท่ากับลูกเสือเมอรี่ซึ่งมาบ่อยมากนะผมทุกคนทุกคลิป โอ้แม่มดน้อยว่ะ คือผมอยากจะเปิดแบบ10ทีออกเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเราจะได้เก็บการ์ดไว้รอ collabo นะคือ collabo เดือนเนี่ยมันวันนี้มันเป็นวันที่20 ฝ่าแล้วนะผมอีกแค่ไม่กี่วันก็ collabo มาแล้วนะถ้าผมแนะนำนะผมทุกคนใครที่มีการ์ดลุงอะผมแนะนำให้รีบใช้เลยนะผมทุกคน แล้ว เก็บการ์ดเก็บการ์ดฟ้ากับรูบี้อะไรเงี้ยเอาไว้ลง collabo ดีกว่านะ โอเค ปัง โอพิโก้ริมหาดว่ะขอแบบเด็ดๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ปัง โอ้โห ดิลเลอร์ แม่งเอ้ยตัวบินก็ถือว่ามีติดทีมไหมก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าถามว่ามันดีมากไหมมันก็ไม่ได้ดีนะผมทุกคน โอ้แต่มันเพิ่มยาวอยู่นะโอ้โห7วิเพิ่มพลังชีวิต 200% โอเคเอ้ยไม่ใช่นะผมทุกคนเราเปิดต่อเลยนะ ปัง โอฮิเมะ อุ้ยเอ็ดเวิร์ด2ตัวแล้วได้ตัวบินถ้ามีคนถามนะว่าตัวนี้กับเอ็ดเวิร์ดอ่ะผมบอกเลยว่าเอ็ดเวิร์ดยังไงก็เก่งกว่านะหนึ่งเลยนะผมทุกคนมันเป็นสายพลังสายพลังเนี่ยหาเกียร์ง่ายด้วยนะผมทุกคนก็คือเกียร์มันมีทั้งรองเท้าลีโอนาร์ดอะไรเงี้ยคือใส่แล้วโหดเลยนะใส่แล้วมันก็อึดตีก็ไม่ตายนะผมทุกคนโอ้โหโหดมากนะไอ้โบโบตัวบินโบโบนะ โอเค โอ้โหเกลือจังวะวันนี้ โหทุกคนวงการทำกับผมเกินไปเปล่าวะ คือมันไม่ให้ตัวดีๆมาเลยอ่ะเอาหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยผมขอแค่คนนี่นักพนันตัวเดียวพอเนี่ย โห185การ์ดเรียบร้อยแล้วน่าจะเดซมอลเล่นะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ในการเปิดคลิปนี้สัก2ตัวนะคือผมต้องการได้มันจริงๆอ่ะ ผมเป็นคนชอบสะสมนะผมทุกคนผมก็เก็บเอาไว้แล้วก็ login เรื่อยๆนะผมทุกคน โอ้โหไม่ได้ว่ะมันไม่ drop ว่ะทุกคน โอ้โหไม่ออกงานงอก อุ้ยเล่าปี สเวียนเตอร์ ดูชื่อมันดิสเวียนเตอร์ <laughs> โอเคเปิดต่อโอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน เอาใหม่30การ์ด เดี๋ยวเรารัวๆเลยเบ๊โอ้โหมาเอาอีกเอาอีกเบ๊โอ้โหวีนัส2ตัวโอ้โห วงการ อุ้ยทุกคนออกยากนะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะแม่งโอ้โหออกโคตรยากอะหน้ามืดแต่ใครเปิดตู้นี้มึงเตรียมตัวหน้ามืดเลยอะ โอเคครับผมทุกคนเตรียมตัวหน้ามืดเลยนะตู้นี้นะก็ไม่แนะนำให้ทุกคนแบบว่า คือของคุณต้องถึงดวงคุณต้องถึงอ่ะโอ้โหแม่งเกลือหมดเลยนะตู้นี้แบบออกยากจริงนะเดี๋ยวก็เจอที่ ID ต่อไปเลยแล้วกันนะผมทุกคน ID ที่2นะผมทุกคนก็เป็น ID ของน้องพีนะผมทุกคนก็เป็น ID ของทางบ้านนะที่ได้ส่งให้ผมเปิดนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยแล้วกันนะผม
ครับก็
ID ที่2ต่อเลยแล้วกันนะก็คือผมต้องการ ให้ได้ตัวดีๆเก็บเอาไว้นะผมทุกคนเพราะว่าตั๋วของผมเนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้วนะตั๋วลุงของผมมันก็ยังหมดอายุแล้วเลยแค่ไม่กี่วัน77การ์ดเนี่ยผมเล็งไว้ว่าผมจะต้องตั้งทีมได้เลยนะ แบบทีมเอาไว้ฟาร์มอะไรเงี้ยโอเคได้กล่องข้าวมาแล้ว1ตัวนะ ก็กล่องข้าวนี้ผมจัดให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปิดต่อนะ ปังปังปังโอ้โหรู้เรื่องเลย โอ้โหรู้เรื่องเลยนะผมแชมเปญถ้าถามว่าแชมเปญยังดีไหมนะ ผมมองว่ามันเอาไว้ใช้ฟาร์มอ่ะดีมากๆเลยนะผมทุกคนคือมันยิงถอยหลังแล้วมันก็ยิงแบบ คือมันเป็นตัวฟาร์มดีอ่ะแต่ว่าข้อเสียของมันก็เยอะพอสมควรนะทุกคนในยุคนี้นะคือมันเล่นได้ถึงแค่ทองอ้าวเน็ตบินไปเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวขอเชื่อมเน็ตแป๊บนะ มาต่อกันเลยดีกว่ามา ดูซิมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวโอ้โหฟิชชูโอ้ยเค้กเฉลิมฉลอง โอ้โหโอ้โหเกลือว่ะ เสียดายการ์ดนะเว้ยเอาหน่อยขอตัวดีๆหน่อย โอ้ วงการ ก็เรามี Ranger แน่นอน42ตัวนะผมทุกคนก็คือคุ้มค่าขนาดนี้โอ้ยกล่องข้าวอีกแล้วอยากกระภาพฉายซ้ำซากเลยว่ะ ได้กล่องข้าว2ตัวนะผมทุกคนมื้อเที่ยงนี้ไม่ต้องกินข้าวนะมองหน้ามันก็อิ่มแล้วนะโอเค โอ้ทุกคนเราได้ไอตัวมูลนักพเนจรกี่ตัวแล้วนะผมทุกคนก็ออกบ่อยมากเลยนะสำหรับตู้นี้นะ โอดังโกโอฟิชชูอีกแล้วเหรอฟิชชูมาบ่อยมากเลยอ่ะอู้แชมเปญอีกแล้วเหรอ แชมเปญเราได้เยอะเกินไปนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดตู้นี้เลยโอ้แต่จริงๆนะเราน่าจะเปิดตู้นี้บ้างนะเพราะตู้นี้ผมชอบเคอันตามากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ส่วนตัวผมชอบอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแล้วมีมันอ่ะมันจะเล่นง่ายฟาร์มง่าย ฟาร์มง่ายนะผมทุกคนแล้วมันก็แบบว่า ดีหลายๆอย่างตัดแร่เล่นใช้ได้ระยะยาวๆใช้ได้ยันจน master 1ตำนานอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนก็คือทีมตัดแร่เนี่ยใช้ได้ยาวๆนะแต่ว่าคือตำนานเนี่ยธาตุไม้มันแรงดัดมันฟันแรงแป๊บเดียวเคก็ยืนไม่ได้นะผมทุกคนแล้วตัว buff มันดีอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้รับความนิยมนะผมโอเค เดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยเบ๊ะโอ้โหมายากล มันจะตามหลอกหลอนคุณไปทุกซีซั่นนะมายากลนะเพราะว่ามันจะกลายเป็น Ranger ปกตินะอย่างเช่นในพวกมูลนักข่าวอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนมันก็จะกลายเป็น Ranger ปกติแบบพวกมูลนักข่าวแหละเนี่ยกูว่าแล้วไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะผมทุกคนก็คือวงการเกมมันเล่นงานผมเกินไปเปล่าวะ โอเคนะ วันนี้คลิปนี้ไม่ออกเลยผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มันอุ๊ย ออกแล้ว โอ้โห ก็คุ้มค่ามากนะไอดีนี้เหลือการ์ด145ใบนะผมทุกคน โอเคแล้วก็ mission complete แล้วนะผมทุกคนแต่ว่าเราต้องการบอสคอคไดไว้ด้วยนะ บอสเคจงมาโอ้โหเคอันต้ามาดิ ผมอยากได้เคอันต้าอยู่ดีเพราะมีมันอ่ะมันปั้นสนุกอ่ะแล้วตัวมันอ่ะเป็นตัวเดียวที่ แบบว่าดีมากอ่ะตัวมันดีเกินอ่ะบอสเคผมบอกเลยนะ มันเล่นสนุกมันฟาร์มก็ได้ยืนแบบช่วย support เพื่อน buff โจมตีพื้นที่อย่างเงี้ย มันทำให้เพื่อนในทีมเล่นง่ายมากนะผมทุกคนแล้วมันเป็นตัวที่แบบว่าแบกด้วยนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเด็กประถม เคอันต้ามาหน่อยดิเฮ้ยเคอันต้ามาหน่อย จะได้เก็บการ์ดไว้รอ collabo บ้างนะผมทุกคน80การ์ดของผม ปัง โอ้โหเลียวนาร์ด7ดาว โอ้คนบินลูกโป่ง โอ้โหหน้ามืดว่ะทุกคน โอ้โหสีเวยเฮ้ยเลยครับคลิปนี้ ตอนแรกก็จะไม่เกลือแล้วนะ ดันทะลึ่งมาหาบอสเคเป็นไงล่ะเกลือเลย ก็โอ้โหมายากลว่ะตัวนี้ยังมีหลอกหลอนนะผมทุกคน อุ้ย มาแล้วกูได้บอสเคแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปั้นเอานะผมทุกคน ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเอ้ยบาวแสงก็น่าเก็บนะเดี๋ยวถ้าหมดเดือนนี้ไปมันก็จะไม่มีแล้วนะผมทุกคนเฮ้ยทุกคนผมโดนความโลภเข้าคอกนำว่ะเอาสักหน่อยแล้วกันบาวแสงมึงมาดิ โอ้โห บาว7 ปีด้วยผมทุกคนบาวขยะนะตัวนี้นะไม่แนะนำให้ทุกคนแบบ ใครเจอก็โอ้ไม่อยากพูดว่ะ เก็บช่องไว้ก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวไม่มีที่โพสต์คลิปลง โอเค ก็โอ้โหกล่องข้าวล่างอันต้าด้วยก็ไอดีนี้แม่งได้กล่องข้าวประมาณ3ตัว4ตัวแล้วนะผมทุกคน3ตัวนะ แหมอิ่มเลยนะผมทุกคน ปัง โอ้โห ครั้งสุดท้าย บาว มา กดปุ๊บมาปั๊บ ปัง โอ้โห KM กอบก็ถ้าถามว่าเนี่ยการ์ดทั้งหมดเนี่ยในเลเวล 29 แล้ว quest ยังไม่ทำแล้วแพ็ค 89 บาทยังไม่ได้เติมเนี่ย มันคุ้มค่าไหมนะผมทุกคนเดี๋ยวผม จะทำให้ดูนะว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนนะหนึ่งเลยนะผมทุกคนก็คือเราสามารถตั้งทีมได้เลยนะแบบตั้งทีมเรามี Ranger ถึงแบบเป็นแบบ Ranger ตกประมาณ 80 ตัวเลยนะ118 ตัวเลยนะแต่คือเราสุ่มตามดวงนะผมทุกคนถ้าดวงดีเราก็ได้ตัวดีนะเนี่ยเราตั้งทีมได้เลยนะผมทุกคนเราเอาตัวดีๆใส่เข้าไปเนี่ย เป็นตัวไหนที่ใช้ได้ผมก็จับใส่ทีมหมดนะกล่องข้าวเนี่ยนี่เอาใส่ไว้เลย3ตัวเราได้มา3ตัวนะ เราได้อะไรอีกวะ นี่โคนี่นักพนัน แป๊บนึงนะผมทุกคนเดี๋ยวเราจัดเอาระดับแล้วกันนะฟิชชูแล้วใส่ได้อีกโอเค โอ้นักพนันเราหลุดทีมเลยนะ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้กันบินนะน่าสนใจกันบิน โอ้แชมเปญโอ้โหก็คือดีมากนะผมทุกคนผมก็แนะนำให้ทุกคนนะแล้วผมมาสอนคลิปทำไก่การ์ดด้วยนะผมทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีงบประมาณในการซื้อนะผมทุกคนผมก็ทำคลิปไปแล้วนะทุกคนพิมพ์มาใน Google ได้เลยนะผมทุกคนว่าวิธีการหา การ์ดกาชานะผมทุกคนใน LINE Rangers อะไรอย่างงี้นะก็ขึ้นคลิปของผมอยู่แล้วนะก็โอเคขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ